มิกิขา ไปข้างนอกกันเร็วค่ะ มาเร็ววันนี้เราไป Dog Park กันเลยคะ เร็ว ทำหน้าง่วงอีกแล้ว ใช่ไหมทำหน้าง่วงค่ะ มีคนขึ้นรถแล้วนอนทันที ง่วงเหรอมิกิอ่ะไม่นอนด้วยแอบแบบมองอยู่ใช่ไหมคะ จะถึงแล้วค่ะมิกิ ถึงแล้ว ที่ไหนฮะ เฮ้ย เรามาที่ไหนกันนะฮะมิกิ ไม่ทำหน้าเศร้ามิกิเป็นไรอ่ะ มันง่วงหรือว่าอะไรคะ มองเพื่อนอ่ะมิกิ มองเพื่อนนอนอยู่ในห้องแอร์
ไหนหน้าเหมือนซิปก่อน ขอมือหน่อยดิ นี่ขอมือหน่อยค่ะ ไหนขอมือหน่อย โอเค โอ้ไหนขอมือก่อนนี้
เก็บฟุตเก็บฟุต
ถ่ายออก
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ใครมาคะ ใครมาคะมิกกี้ ใครมาคะ
ไม่มีไม่สนใจ
มิกกี้
ไม่ นี่ก็หนู
ยิ้มด้วยได้ปะ
ได้ค่ะ ไปพี่เดน แก๊สไปแก๊สสวยค่ะ
สวยครับ สวย
สวยตัวเล็กจมูกแมว ยันเอาเท้ายันด้วยเอาเท้ายันมือด้วย โอเค ตรงวอลลุ่มมีค่ะเอาปลายเท้าเหยียบนะคะ จับตัวเล็ก สวย
เหมือนเอเชียนมา เชียร์ลูกอยู่
มิกิไม่
มิกกี้หายเหรอ
มิกิหายได้อย่างเดียวคือโดนคนอุ้มไป
แล้วไปไหนนะ
มิกินอนอยู่ ครับค่ะ เอ้ยเอ้ย
มันเซเลบเนี่ยหรอ ไปพี่กี้กลับบ้านกันค่ะ ดีอ่ะ ยังนะครับยังคงมอง ว่าอะไรไม่มีอะไร
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.